มีแต่เรื่อง นี่นี่นี่พวกเธอ วันนี้เจเจมีหนังแนวไซไฟที่นำเสนอเรื่องราวผ่านกล้อง Handycam มาฝากให้พวกเธอไปดูกันจ้า เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของกลุ่มนักเรียน high school สามคน ได้แก่แอนดรูว์ แมท และสตีฟ พวกเขาเนี่ยนะ บังเอิญไปพบหลุมหนึ่งในป่า แล้วทั้งสามคนก็เลยลงไปสำรวจในหลุม แล้วก็พบว่ามีวัตถุประหลาดที่พวกเขาไม่เคยเห็น ไม่เคยรู้จักมาก่อน แล้วก็คิดว่ามันน่าจะมาจากต่างดาว หลังจากนั้นนะ ทั้งสามคนก็พบว่าแต่ละคนมีพลังพิเศษเกิดขึ้น แล้วก็ดูเหมือนกับว่าพลังเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาก็เลยต้องเรียนรู้การควบคุมพลังพิเศษของตัวเอง แล้วก็พยายามใช้มันในด้านดี แต่ชีวิตของพวกเขาบางคนก็ต้องเริ่มสูญเสียการควบคุมไป เพราะว่าด้านมืดของตัวเองเข้ามาครอบงำจนไม่สามารถควบคุมได้ เรื่องนี้นะถือว่าเป็นเรื่องแรกของผู้กำกับจอชแทรงที่ได้ก้าวขึ้นมากำกับหนังใหญ่เป็นครั้งแรก พวกเธอไปดูกันนะจ๊ะใน CHRONICLE วันเสาร์ที่ สิบสอง พฤศจิกายน เวลา สองทุ่ม ทางช่อง True Film หนึ่ง ช่อง หนึ่งหนึ่งห้า และ สองสองสอง วันนี้เจเจไปตามหาหลุมลึกลับก่อนนะจ๊ะ เพื่อจะมีพลังวิเศษเอาไว้บินเที่ยวรอบโลก ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
ลงได้โปรดหยุด โอ้โห ให้ตายสิ